ชื่อผมออกมาเนี่ยฮะ
อ่ะ คุณกล้าไหมล่ะกับคุณที่คุณไปค้ำประกันหนึ่งล้านกับคุณ
อ่า
อ่า
จ่ายสี่หมื่นห้าหมื่น
อืม
แต่คุณต้องบริสุทธิ์ใจชัวร์นะว่าคุณถูกหลอกให้ไปเป็นผู้ค้ำประกันจริง
อ๋อนี่ในเคสที่ถูกหลอก
อืม
ๆใช่ครับ
ในเคสที่สมมุติว่าผมค้ำให้แฟนผมแล้วเลิกกันอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับนั่นคือคุณสมัครใจในการค้ำ
อ๋องี้ไม่ได้
อ่าไม่ได้โดนหลอก
ไม่ได้โดนหลอกเลยครับครับใช่
อ๋อเหรอฮะ สมัครใจนี่ถอนไม่ได้
ไม่ได้ครับ
นี่คือผมฟาวจนกระทั่งเขาผ่อนหมด
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
อ
อ๋อ
ถ้าเขาผ่อนไม่หมดคุณต้องรับผิดชอบหนี้
ืม
รับผิดชอบ
ในสิ่งที่คุณค้ำประกันหนี้เอาไว้
ไม่มีวิธีหลุดจากตรงนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้โหอย่างนี้
อืมครับ
เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลอง
ทำ
กระดูกแขวนคอ
<laughs> ก็ดูแขวนคอย
เอาจริงๆแล้วคุณแอด
อืม
แหม
นะครับ
นี่เขาบอกว่าโดนผู้มีอิทธิพลนะฮะข่มขู่จะทำยังไงดีครับ
ครับ ข่มขู่เรื่องอะไรครับ
อืม
ขนาดไหนด้วย
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะข่มขู่ขนาด
ก็
โดนผู้มีอิทธิพลข่มขู่ในข่มขู่เรื่อง
ไหนเรื่องอะไร
ก็
อะไร
อ่าก็
คุณไปรู้ความลับเขาหรือ
อ่าหรือว่า
หรือว่าคุณไปเป็นหนี้เขาหรือเปล่า
อืม
อืม
ข่มขู่อะไรผมจะได้ตอบถูก
ไอ้ยกตัวอย่างผมยกตัวอย่าง
ครับ
ครับ
สมมติผมเปิดแผงขายกับข้าวเนี่ย
ครับ
ดันไปทับเส้นกับเจ้าถิ่นแถวนั้นซึ่งผมเพิ่งย้ายเข้ามาผมไม่รู้เรื่องเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วเขาเหมือนกับคือเขายังไม่ทำอะไรผมเนี่ยแต่ผมกลัวไว้แล้วเนี่ยโอ๊ยวันหนึ่งต้องเกิดอะไรขึ้นแน่เลยเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเพราะรายอื่นๆไม่ปล่อยไว้เลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อืม
อย่างนี้ผมสามารถที่จะไปคุยกับใครได้ครับทั้งทั้งที่อ่า
คุณมาเปิดร้านแผงลอยแล้วคุณคิดว่าคุณไม่ทับเส้นเขา
ครับคือคือเปิดข้างๆเขาแล้วดั้มราคาลงมาเอาเอาไว้ง่ายเขาไม่เจ้าถิ่นไม่ชอบเราเนี่ย
เขาก็
เรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเราก่อนหน้านี้ไหม
ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการแข่งขันทางการค้าอย่างคุณบอลไปดั้มราคาเป็นการแข่งขันทางการค้า
อืมครับ อืม
อืม
ถ้ากรณีคุณบอลขายดิบขายดีเทน้ำเทท่า
อืม
ไอ้ข้างๆขายไม่ได้
อืม
ซ้ายขวาขายไม่ได้
อืม
คุณบอลก็ต้องพึงระวังตัวว่า
คือคือผมผมสามารถบอกได้ไหมไปไปแจ้งความไว้ได้ไหมว่าเฮ้ยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับผมนี่นะไม่ได้ใช่ไหมฮะ
<laughs> คุณบอลเนี่ยใช่ เอาคุณ ไม่ได้ เพราะยังไม่มีเหตุอะไรที่มากระทำต่อคุณบอล
อืม
อืม
นะครับ
อืม
แต่ถ้าว่าคุณบอลบอกว่าคุณบอลไปน้ำราคาเขาขายกันร้อยบาทคุณบอลมาขายห้าสิบบาท
อืม
นะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็มีจำพวกนักเลงหัวไม้เนี่ย
ฮะ
แล้วข่มขู่
มาข่มขู่โดยวิธีการกระทืบเท้าหน้าร้านคุณบอลเนี่ย
อืม
ฮะส่งจดหมายมาบ้าง
แล้วบอกบอกว่าพี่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 ขายของอย่างเนี้ยระวังระวัง
อืม
อืม
ไอ้อย่างเนี้ยพอยังมีพอยังมีเหตุสมควรที่คุณจะไปไปลงประจำวันไว้ได้ว่าอาจจะใช่
อืมยังมีเหตุ ให้เขารู้ว่าเอออาจตอนนี้อาจจะมีอะไรเกิด
อืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ขึ้นนะพี่โอเค
อืม
โอเค
ทำอย่างไรเมื่อถูกเอารูปไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ครับ
ว่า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 เราขายตัว
ว่าว่ายังไม่จบว่าว่าขายตัว
อ๋อครับ
อืม
โอ้โห
คุณบอลคุณแอด เอาล่ะอย่าไปยกอย่ายกตัวอย่างของคนที่เอสเข้ามาเลย
อืม
อืม
ยกตัวอย่างผมดีกว่า ถ้าผมเนี่ย
ครับ
ถูกเอาภาพอันไม่ควรประสงค์ที่จะไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ต
อืม
อืม
คุณแอดเอาเอาภาพผมไปโพสต์
อืม
อ่าผมจะโดนไงบ้างครับ
ไปที่กระทรวงเทคโนโลยี
อ่า
นะครับ ย่อมรู้ครับว่าคุณแอดเนี่ย เป็นผู้กระทำคุณแอดใช้อยู่ที่อินเทอร์เน็ต โทรศัพท์บ้าน
อะไร
อินเทอร์เน็ตหมายเลขโทรศัพท์บ้านหมายเลขอะไร
อืม
มันจะขึ้นไว้รหัสสำหรับรหัสรหัสเขาเรียกว่าไอ
รหัส ไอ พี ฮะ
พีใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
หรือคุณแอดบอกว่าเอ๊ะถ้าผมเอ๊ะคุณแอดจะใช้ที่ไหนใช้แอร์การ์ดหรือเปล่า
อืม
มันก็ต้องมีการลงทะเบียนของแอร์การ์ด
อืมเหมือนกัน
ไปที่กระทรวง
ครับ
สารสนเทศนะครับให้เขาสืบหาได้ครับแม้กระทั่งคนที่ไปโพสต์เนี่ย ไปโพสต์ที่ร้านคาเฟ่อินเทอร์เน็ต ส่วนใหญ่ ร้านคาเฟ่อินเทอร์เน็ตจะมีข้อกำหนดว่าคุณต้องมีกล้องวงจรปิด
โอ้ให้รู้ว่าใครเข้ามาบ้างโอ
ใช่ครับ
อื้ มครับ
จะสืบสืบไปรู้ถึงรหัส ไอ พี
อืม
สืบรู้ถึงคนทำ
ครับ
เมื่อคุณสืบสืบรู้ถึงคนทำแล้วเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ขั้นตอนต่อไปคุณก็ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ได้
อืม
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติ คอมพิวเตอร์นะครับการโพสต์รูป
อืมครับผม
อืม
หรือการไปเขียนข้อความด่ากันอย่างนี้นะครับ
โทษหนักไหมครับพี่
โทษประมาณสามปีครับขั้นสูงครับ
สูงสุดนะ
ติดคุกสามปี
ครับ
มีเอสเอ็ม
แล้ว
เอส เข้ามานะฮะช่วยตอบหน่อยค่ะหากโดนตำรวจคุกคามจะทำอย่างไร
ครับ คุกคามตรงไหนอะครับ
ยกตัวอย่าง
อ่ะคุกคามตรงไหน
ยกตัวอย่างว่าสมมติเออผมผมถามหน่อยสมมติผมไม่ไม่ถูกกับตำรวจสอนอที่ผมอยู่เนี่ย
ครับ
คือคอมเมนต์กันมาอาจจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องนึงอ่ะเขาว่าเฮ้ยฉันเป็นตำรวจนะเงี้ย
ครับครับ ครับ
ครับ
ผมสามารถไปสอนออื่นได้ไหมบอกไม่ถูกกับสอนอเนี้ยแบบคือมีปัญหา
ไม่ได้ คุณ
ต้องติดต่อสอนอนี้สอนอเดียว
ติดต่อสอนอนี้ ตำรวจอยู่สอนอไหนคุณติดต่อสอนอนั้น
ก็คือติดต่อผู้กำกับ
ถ้าคุณอยู่ในเขต
ผมอยู่เขตไหนผมต้องไปที่นั่น
ผมอยู่ผมอยู่ในเขตสอนอสอนอกอไก่
อืม
ตำรวจชั้นผู้น้อยสอนอกอไก่มาคุกคามผม
อืม
ว่าผมเนี่ยขายของผิดกฎหมาย
ครับ
แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย
อืม
มาคุกคามผมมามาเก็บส่งเก็บสวย
อืม
แน่นอนผมคุยกับคนที่มาเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอก
ครับผม
ขึ้นหาผู้กำกับ
อืม
อืมต้องผู้กำกับหนึ่ง
คน ผู้กำกับหรือว่าเรียกว่า นายสถานีนะครับ
ครับ
ผู้กำกับขึ้นไปหาเลยไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปเกรงใจนะครับ
อืม
ขึ้นหาเลย กรณีอย่างนี้นะครับบอกว่าถ้าถูกตำรวจคุกคามเนี่ย คุณแอดเอานี้ดีไหม ต่อต่อไปเนี่ยเราน่าจะทำรายการ
ไงดีครับ
อย่าง เอส เอส เข้ามาถามว่าถ้าถูกตำรวจคุกคามจะทำยังไง
อืม คุกคามยังไงที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะใช่ต่อสายตรงเลยนะฮะ
เออ เราต่อสายตรงเลยดีไหมอ่า อย่างนี้ดีไหมครับ
อ่า
อืม
นะครับถามเลย
เราเราก็จะ ร้องเรียนให้
คุณที่บอกว่าถูกตำรวจคุกคามจะทำอย่างไรดีเนี่ยคุณต้องมีชื่อนามสกุลชั้นยศของตำรวจคนนั้นด้วย
อืมครับ
แล้วเราก็ on air กันสามฝ่ายอย่างเนี้ย
อ่า
นะครับหรือถ้าคุณบอกว่าเมื่อออกรายการแล้วคุณยังถูกคุกคามมาเนี่ยนะครับเชิญมาออกในรายการเลย
ครับ อ่านะฮะ
นะครับเชิญออกในรายการเลยแล้วเราก็จะต่อสายตรงกันทุกฝ่ายเลยดีไหม
ดีครับโอ้โหนะเอาเอาให้ถึง
นะครับ
คืนน้ำผมคืนน้ำลายก่อนเลยว่า
เลยนะฮะ
อะไรนะฮะ
<laughs> แล้วถ้าผมโดนคุกคามล่ะ
แต่ ถ้าดูคุกคามอย่างนี้นะครับคุณต้องถูกคุกคามจริงๆนะนะครับอย่ามาใส่
ครับ อืม
อืม
ร้ายป้ายสีกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ย ย่อมมีสิทธิเสรีภาพ
อืม
การไม่อยู่เหนือสิทธิเสรีภาพของคนอื่นดีที่สุดนะครับ
อ่าใช่ครับ
อืม
อ่าการขายอ่าการขายอวัยวะผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่าครับเคยตอบไปทีนะฮะ
อ่ามี
ครับ
ว่าผิดนะฮะ
ผิดครับผิด
ผิดนะฮะอืม
อืม
แต่ต้องดูนะคุณแอดว่าการขายเนี่ยบางที อาจจะไม่ถึงกับขั้นขายแต่เราบริจาคให้
อืมก็บอกว่าเป็นบริจาค
แล้วคนที่รับเนี่ย บนคนที่รับเนี่ยอาจจะมีสินน้ำใจให้
อืมครับ
อันนี้เป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆ
ครับ
แต่ผมคิดว่าการที่จะขายเนี่ย คนที่ขายเนี่ยต้องได้รับความ ทนทุกข์ทรมานอย่างหนึ่งอย่างใดถึงจะตัดอวัยวะส่วนตัวขายไป
อืม
อืม
อาจจะไม่มีเงินทองในการใช้จ่ายในการดำรงชีพ
ส ส่วนมากจะเป็นไตนะฮะที่จะขายกันเนี่ยเพราะมันมีสองอัน
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
อ่าอ่า
อีกอีกท่าน
ไม่มีอันก็ไม่เป็นไร
ครับครับ
นะครับทรัพย์สินที่ได้มาโดยเสน่หาเนี่ย
ครับ
เอ่อจะทำยังไงให้ให้เขาไม่เอาคืนไม่ได้เนี่ย
ทรัพย์สินใดที่ได้มาโดยเสน่หา
ฮะ
ทำอย่างไรให้ให้เขาเอาคืนไม่ได้
เอาคืนไม่ได้ก็เอาคืนไม่ได้อยู่แล้วฮะ
เอาคืนไม่ได้แต่มันต้องดูเหตุบางเหตุ
อืม
หนึ่งเขาให้มาโดยเสน่หาเนี่ยต้องคนที่ให้เนี่ยต้องมีบุญคุณกับคนที่รับ หรือคนที่รับต้องมีบุญคุณอันอันใหญ่หลวงกับคนที่ให้
อืม
อืม
อยู่ๆวันดีคืนดีเนี่ยถึงแม้ว่าผมทำรายการกับคุณแอดคุณบอลเนี่ย
อืม
ไม่มีทางหรอกครับที่คุณบอลจะยกรถแคมรี่ให้ผม
อืม
ไม่มีทางหรอกครับที่คุณบอลจะ คุณแอดจะยกที่ดินให้สิบไร่
อืม
อืม
มันต้องมีบุญคุณกันก่อน
ครับ
แต่การบุญคุณอย่างนี้นะครับ ไม่มีเหตุคุณแอดวันข้างหน้าผมอาจจะไม่ชอบใจคุณแอดหรือผมไม่ชอบใจคุณบอล
ครับ
เหตุการณ์ไม่ชอบใจอย่างนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกเรียกทรัพย์สินคืน
อืมครับ
จ้างทนายฟ้องก็ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
อย่าง
นะครับ
อย่าให้
ยกเว้นการให้โดยเสน่หาของบิดามารดาหรือผู้บุพการบุพการีมีเหตุจะต้องถูกคืนด้วยเหตุบางเหตุเหมือนกันครับ
ครับอืมเป็นเช่นนี้เองนะครับแต่ก็ยังไงก็เอาคืนไม่ได้ถูกต้องไหมสรุปแล้ว
ใช่ครับ ไม่ได้ครับ
ครับผมมี
อืม
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะฮะ
ครับ
เคยใช้สถานที่ราชการออกกำลังกาย
ครับ
และต่อมามีป้ายห้ามใช้ จะทำยังไงดี
เคยใช้สถานที่ราชการออกกำลังกายต่อมามีป้ายห้ามใช้จะทำยังไงดีผมว่าอย่างนี้ครับ ถ้าในเหตุของชุมชนอย่างนั้น
อืม
ทางราชการเขามีป้ายห้ามใช้
อืม
หัวหน้าชุมชนที่คุณอยู่นะครับหรือหมู่บ้านตำบลใดที่คุณอยู่นะครับ
อืม
หาผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันหรืออบตเนี่ยนะครับเข้าไปประสานงาน
อืม ครับ
แต่ต้องมองตรงๆว่าสถานที่ราชการเนี่ยเป็นสถานที่หวงห้าม นอกเหนือจากเวลาราชการแล้วห้ามบุคคลภายนอกเข้า
อืม
อืม
แต่การที่สถานที่ราชการนั้นๆเนี่ย
เคยให้ใช้เคยเปิดให้ใช้อืม
อนุโลมอนุญาตให้คุณไปออกกำลังกายเนี่ย
นะ
นั่นก็ถือว่าเป็นการให้ให้การบริการในชุมชน
อืม
อืม
นะครับแต่ถ้าคุณมีเหตุจริงๆว่า ในตำบลนี้หมู่บ้านนี้เนี่ยไม่มีสถานที่ออกกำลังกายเลย
ครับ
มีสนามหญ้าสนามฟุตบอลอยู่ในส่วนราชการเนี่ย
อ่า
ลองไปคุยกันดีๆกับเจ้าของ
สถานที่
หรือว่า
ผู้ดูแล
หัวหัวหัวหน้าหน่วยงานตรงนั้น
อ่า
อืม
ว่าเราขอใช้
อ่า
ช่วงระยะเวลาสั้นๆสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มไม่เกินนะ
ครับอืม
อันนี้เป็นการประสานงานกันผมคิดว่าน่าจะได้
อืม อ่าเพราะนี่กว้างไปนะ
แต่จริงๆแล้วใช่ครับแต่จริงๆแล้วสิทธิของหัวหน้าหน่วยงานราชการนั้นเนี่ยเขามีอำนาจที่จะให้ใช้หรือไม่ให้ใช้ก็ได้
อืม ใช่
อืม
เพราะว่าหลังจากหมดเวลาราชการแล้วเนี่ย บุคคลภายนอกย่อมเข้าไปในสถานที่นั้นไม่ได้อยู่แล้ว
อืมนอกนอกจากเป็นสถานที่ที่ที่เอ่อของราชการเนี่ยที่ระบุไว้ว่าเออเป็นสถานที่ในในคอนเทนต์ที่ออกเอ่อออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิด
นะครับ ใช่ครับ เป็นสวนสาธารณะอย่างนี้ได้นะครับ
ราชการไม่ใช่
ห้าม
ครับใช่
สาธารณะ
อืม
ครับ
แต่ผมอยากยกอ่ะผมอ้วนผมอยากยกดัมเบลอ่ะผมจะเข้าอ่ะ
ครับ
ไม่ได้
สาธารณะหรือว่าสถานที่ราชการ
ราชการ
ไม่ได้
ผมก็ต้องไปวิดพื้นเอา
ถ้าเป็นสถานที่ราชการเนี่ยต้องรู้ว่าเป็นหน่วยงานของภาครัฐหรือเปล่า
ครับผมไอเดี๋ยว
อืม
เคสนี้อีกอีกทีหนึ่ง
ครับ
ง่ายๆสมมติอาเซียมาบอกทนายกบว่าเนี่ยเคยซื้อรถให้กิ๊กคันนึงเนี่ยแต่มันนอกใจอ่ะตอนนี้จะเอาคืนเนี่ย
อืม
มีสิทธิ์ไหม
ครับ ไม่มีสิทธิ์ครับ
คือคือฟาวไปเลย
ไม่มีสิทธิ์ครับ
ว่าตอนนั้นแบบเออหลงรักมากเลย
ไม่มีสิทธิ์ครับ
อืม
แบบเพราะความเสน่หาเด็กหลอกไปซื้อรถ
ไม่มีสิทธิ์ครับไม่มีสิทธิ์ครับผมยืนยันได้ไม่มีสิทธิ์ครับ
ถึงแม้ว่าเช็คชื่อผมทุกอย่างเซลล์ก็จำหน้าผมได้
ครับ คุณบอลเป็นเสี่ยผมเป็นกิ๊กคุณบอล
ครับ
วันนี้คุณบอลซื้อแคมรี่ผมหนึ่งคัน
ครับ
วันหน้าผมมีกิ๊กคนใหม่
อืม
วันหน้าผมมีเสี่ยใหม่ รับเลี้ยงผม
เสียมันมาเลี้ยง
ครับ
ผมได้แล้วเนี่ยนะครับผมไม่มีสิทธิ์คืนผมไม่ต้องคืนคุณหรอก
อืม
ไม่ว่าวันนี้ผมจะรักคุณหรือวันหน้าผมจะนอกใจคุณแล้วแต่สิทธิในการจดทะเบียนอยู่ของผมอยู่แล้ว
อืม อ
ไอ้นี่กฎหมายืยกเว้นเลยเพราะ
ม
อืม
เพราะว่าผมกับคุณไม่ได้เป็นพ่อแม่ลูกซึ่งกันและกัน
อื
อืมไม่มี
ม
คุณให้
ติดนะฮะ
คุณให้มาโดยเสน่หาให้แล้วให้เลยใช่ครับ
อย่างอย่างนี้ใช่ใช่ไหมฮะคำว่าให้ให้โดยเสน่หานี่คือแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนี่คือให้โดยเสน่หา
อืมแต่ถ้าเป็นชื่อของเราเองเราก็สามารถเอาคืนได้นะฮะถ้าจดในจดจดทะเบียนเป็นชื่อเรา
อ๋อ แต่ถ้าเป็นชื่อชื่อ
เอ่อ
ชื่อชื่อ
กิ๊กหรือชื่อบุคคลนั้น
อันนี้
ถ้าเป็น
แล้วจบ
จบเลย
ถ้าคุณบอลเป็นเสี่ยผมเป็นเด็กของคุณบอลรถนี้เป็นชื่อของคุณบอล
อืม ชื่อผม
นะฮะ
คุณบอลเอาคืนไม่ได้เลยใช่ครับ
คืนได้ อืมถ้าถ้าถ้าเด็กไม่เอาหายตัวไปผมแจ้งแจ้งได้ไหม
อืม
แจ้งได้ว่า
ครับ
แจ้งได้ว่ายักยอกนะแต่ไม่ใช่ลักทรัพย์นะ เพราะคุณให้แล้วเขาไม่ใช้
อ๋อเพราะผมให้เขาเอง
ใช่ครับ
ครับอ่าอัน
อ๋อโอเค
มันดูมันดูเหตุเป็นเหตุบางเหตุไปนะครับ
นี้ก็ ใกล้หมดเวลาอีกแล้วนะครับครับท่าน
ครับ
ครับผม
ผู้ชมครับท่านผู้ชมที่มีปัญหาในด้านคดีความนะฮะคดีแพ่งคดีอาญาหรือกฎหมายทางจราจรอะไรก็ตามฮะหรือจะร้องทุกข์ร้องเรียนนะฮะสามารถที่จะร้องเรียนผ่านรายการเราได้นะรายการสนเพื่อประชาชนนะทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมคุณบอลรัตนัยขบนะครับก็ต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ